สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะ น้องให้ชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะ เบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ 0954678770 นะคะ พระนะคะพี่ๆปิดไว้นะคะ ช่วงก่อนสงกรานต์แล้วก็ช่วงวันสงกรานต์นะ วันนี้นะมาสักครู่นี้นะคะ แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เย็นๆรอรับเลขพัสดุได้เลยนะคะ หรือว่าใครถ้าไม่มีไลน์นะ ขออนุญาตแจ้งตรงนี้เลยนะคะ ว่าจะส่งให้แล้วทุกรายการนะคะ เดี๋ยวรอไปรษณีย์มารับช่วง5 โมงเย็นนะ ประมาณ4 โมงนะคะ4 โมงเย็นนะ แล้วก็5 โมงเย็นหลังจากนั้นก็เจ้าหน้าที่ทำงานเสร็จก็จะส่งเลขพัสดุให้แล้วหนูจะส่งให้นะคะ ก็ใครเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ บางท่านอาจจะกลับกันหมดแล้วนะคะ แต่ว่าบางท่านก็บริษัทหยุดยาวนะคะ หรือว่าลาพักร้อนเพิ่มเติมก็ยังอยู่บ้านอยู่นะคะ ก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวนะคะ ส่วนน้องยุ้ยนะคะ ว่าจะไลฟ์ทุกวันนะ ก็ มี ช่วงไปทำบุญด้วยนะคะ พี่นะทำกับข้าวยุ่งหลายอย่างนะคะ แล้วก็ มีอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เจอฝนเจอร้อนนะ เล่นน้ำกันหลานๆเด็กๆด้วยนะคะ อ่านไม่สบายต้องขอประทานอภัยนะคะ ว่าจะไลฟ์ทุกวันนะเลยไม่ได้ไลฟ์ขอประทานอภัยนะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะ ประจำตำแหน่งเหรียญแรกเลยนะคะ ก็เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะ หลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะจ๊ะรายการนี้เป็นเนื้อเงินแท้นะคะ พี่นะห่วงเชื่อมนะ นี่เราจะเห็นเส้นเสียนนะคะ วิ่งเต็มขน เส้นขนแมวนะคะ วิ่งเต็มเหรียญนะ กลับมาประจำการแล้วนะคะ นี่ เหรียญที่หนึ่งนะคะ รายการแรก นี่ตัวยันอักขระนะคะ ชัดเจนนะสวยงาม ใครชื่นชอบนะคะ หรือว่าสนใจรายการไหนนะคะ โทรหรือทักไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะคะ พี่ๆคะถัดมานะคะเป็นรายการนะคะ เหรียญนะคะ หลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ เนื้อกระไหลทองนะคะ เป็นทองแดงนะคะ แล้วก็กระไหลทอง จะเป็นกระไหลเงินมากกว่านะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เหรียญที่สองรายการที่สองนะคะ รายการที่สองก็ด้านข้างนะคะ เราจะเห็นเส้นขอบตัดนะ อย่างที่น้องบอกเคยบอกนะคะพี่นะ ถ้าใครจะขอรูปด้านข้างนี่คือลูกค้าโอเคตัดสินใจปิดแล้วก็โอนเงินนะคะ หรือว่าสั่งเก็บปลายทางนะคะ หนูถึงจะถ่ายด้านข้างให้นะ ปกติหนูถ่ายแค่ด้านหน้าหลังนะคะพี่นะ นี่นะคะพิมพ์ขอเบ็ดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โหเหรียญสวยนะคะพี่นะมีคราบปิ้นนะสวยงามนะคะถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินลงยานะคะนี่เงินแท้นะคะพี่นะเนื้อเงินลงยาโอ้โหเหรียญนี้สวยนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะกลับบ้านนะคงมีความสุขนะคะพี่นะ หนูหนึ่งในนั้นก็คือหนูนะได้ไปทำบุญนะคะ ให้พ่อแม่นะคะให้ญาติพี่น้องนะ แล้วก็ได้มีความสุขกับครอบครัวนะคะนี่ เนื้อเงินจุดไข่ปลานะคะเสมาข้างสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นะนี่เหรียญนะคะด้านข้างบนนะมีรอยขอบตัดเมื่อเช้าว่าจะไลฟ์นะคะหนูขอประทานอภัยจริงๆนะเมื่อเช้ามีงานทำบุญที่พิจิตรเนี่ยนะประเพณีบ้านคุณเพชรเขาทำหลังจากวันสงกรานต์นะเขายังทำอยู่นะแล้วก็ พักผ่อนทำงานแป๊บหนึ่งเคลียร์งานนะแล้วก็นั่งไลฟ์นั่งแพ็คนะคะนั่งแพ็คแล้วก็เพิ่งมา ไลฟ์พระนะคะรายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะเนื้อเงินนะเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะวัดกลางบางแก้วรายการนี้เป็นเนื้อเงินนะคะพี่นะ นี่ รอยจานนะคะโอ้โหเห็นรอยจานเลยนะด้วยตาเปล่านะคะพี่นะ รอยจานนะคะแล้วก็ด้านข้างนะเป็นรอยเหมือนคล้ายรอยตะไบเลยนะ สวยงามนะคะสำหรับรายการนี้เอาจริงพี่หลวงปู่บุญราคาหลักพัน พันอะไรอย่างเงี้ยหนูก็มีนะแต่เป็นเนื้อเงินหนูก็ต้องแจ้งนะหนูก็ขาย 2-3 พันนะคะเพราะว่าด้วยราคาเนื้อพระนะพระสมเด็จนะคะนี่ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ อย่างที่บอกนะคะด้วยราคานะคะต้นทุนราคามาแพงเราก็ขายแพงนะคะพระหนูแต่พระสวยนะคะพระดีนะนี่ เกตนะคะชิดขอบซุ้มเลยนะคะ เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อตุบตับนะ หนุบหนับตุบตับนะคะนี่มวลสารสวยงามแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะเก่าๆนะคะพิมพ์นะคะมีลายกระหนกนะคะพี่นะกรอบนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ สวยงามนะคะเป็นเม็ดแร่นะ พระเลี่ยมทองนะคะมีนะคะเดี๋ยวหนูดูนะ สำหรับพระเลี่ยมทองนะคะใครผ่อนได้นะคะใครซื้อผ่อนได้นะคะแต่ว่าขอให้จบภายใน1เดือนนะคะ ก็จ่ายงวดแรก 40% ของราคาพระนะคะต้องแจ้งตรงนี้นะ รายการถัดมานะคะเป็นพระหนุมานนะคะหลวงพ่อปานขี่หนุมาน มาถัดมานะจ๊ะเป็นรายการนะคะ แม่ชีบุญเรือนพุทโธน้อยนะราคาเบาๆนะคะพี่นะหลักร้อยนะคะหลักร้อยอันนี้ไม่ใช่เงินนะคะแต่ทำเหมือนเงินมากนะนี่สวยนะ เดี๋ยวน้องเอาราคาหลักร้อยนะคะรายการนี้นะ รายการถัดมาอันนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะพี่นะอันเนี้ย แหวนหลวงพ่อมุ้ยอ่ะเป็นเนื้อเงินแท้นะแล้วก็ลงยาด้วยแหวนแท้นะคะบอกเลยว่าหนูซื้อมาหลายตังค์นะ ก็ใครจะมาถามราคา1,000 2,000ไม่มีนะคะพี่นะต้องแจ้งตรงนี้ก่อนนะคะ ราคาไม่ใช่1,000 2,000นะ ต้องแจ้งก่อนนะคะพี่นะ เดี๋ยวบางคนโทรเข้ามาเดี๋ยวผิดหวังนะคะพี่คิดว่าจะซื้อสัก 2,000นะเนื้อเงินนะหนูซื้อมายังไม่ได้เลยนะคะรายการนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะ แจ้งกันคร่าวๆนะอันไหนพอหนูจำราคาหรือทราบราคาคร่าวๆหนูก็ต้องบอกไปนะคะ พี่ๆเขาจะได้โทรมาแบบ ต้องเข้าใจนะคะพาซื้อมาแพงหนูก็ขายแพงนะรายการถัดมานะคะเหรียญหลวงพ่ออ่วมวัดไซนะคะ นี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่ออ่วมนะไม่ค่อยเจอเลยนะคะด้านข้างนะจะเป็นรอยขอบตัดนะคะสวยงามชัดเจนนะคะ พระเนี่ยหนูเล่นทุกสายทุกลายนะคะพี่นะแล้วแต่เราจะเจอแต่ละบ้านนะเอาจริงๆพระที่เราแบบไม่สามารถขึ้นไลฟ์ได้นะก็มีเยอะนะคะพี่นะจริงๆเวลาเราเหมามาอันนี้จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะคะ เนื้อเงินนะคะต้องแจ้งก่อนนะเนื้อเงินนี่ไม่ค่อยเจอนะเนื้อเงินนะคะพี่อันนี้รายการนี้เป็นเงินแท้นะ บอกเลยว่าหายากนะคะอีกรายการหนึ่งนะคะ โอ้โหพระสวยๆนะคะพี่นะแข้งตรงเชียวนะ นี่สวยงามนะคะซอกองค์พระนะคะ มีคราบกุความเก่านะคะเต็มองค์นะจ๊ะนี่ หน้าพระผ่านการใช้งานนะสึกหรอเล็กน้อยนะคะรายการถัดมานะคะเป็นหนุมานนะคะหนุมานหลวงพ่อสุนนะคะ อยู่ในกรอบนะ รายการนี้เดี๋ยวหนูคิดราคาเบาๆนะคะนี่ อ่ะหนูขายราคาแบบจัดโปรนะองค์นี้นะหนูเอา1,800นะคะ1,800นะ แจ้งเลยนะคะหนุมานหลวงพ่อสุนนะน้องเอา1,800นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลน เดี๋ยวน้องเอาให้ค่อยๆดูนะ หนูก็ จะไปไวทุกทีเลยนะ นึกถึงคำพูดพี่ท่านหนึ่งนะ เขาบอกเขาลายตานะคะ ดูไม่ทัน อันนี้หนูต้องขอประทานอภัยนะ หลังจากวันนั้นหนูก็จะพยายามสโลว์ไลฟ์ตัวเองลงมานะคะ รายการถัดมานะ ก็ยังเป็นหลวงปู่ไข่นะคะ แล้วก็ห่วงนะคะ ก็จะเป็นห่วงเชื่อมนะ รายการนี้แล้วก็จะมีรอยจานนะคะ เราจะเห็นรอยจานนะคะ พี่นะ นี่ ก็มีเส้นขนแมวเส้นเสี้ยนนะคะ วิ่งนะ อยู่ทั่วองค์นะคะ สวยนะคะสำหรับเหรียญหลวงปู่ไข่รายการนี้นะ โอ้โห พระผ่านการใช้งานนะคะ สึกหรอด้วยนะคะ เสียงมันจะไม่สบายนะคะพี่นะ เล่นน้ำนะคะ ตากแดดเจอฝนนะ เจอหนาวด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อเดิมนะคะ สิ่งหลวงพ่อเดิมเป็นงาแกะนะคะ นี่อยู่ในกรอบนะคะ พลาสติกเก่าๆนะ สิ่งหลวงพ่อเดิม รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด นี่ราคาหลักร้อยนะคะ เบาๆนะ องค์นี้ราคาหลักร้อยนะคะ ด้านหลังนะ เหมือนเป็น เดี๋ยวหนูขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ เป็นว่าเป็นรูปแบบนี้แล้วกันนะคะ หนูไม่แน่ใจว่าคือรูปอะไรเลยนะ ไม่ทราบนะคะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ ไม่ทราบจริงๆนะ รายการถัดมานะคะ เป็นรูปหล่อนะคะอาแปะลงสีนะคะ นี่ รูปหล่อนะ มาพร้อมนะคะ ผ้านะคะ ผ้านะ น่าจะเป็นจีวรนะคะ เราก็ไม่ค่อยเจอนะคะ รายการนี้หนูไม่ค่อยเจอนะ เอาจริง ตั้งแต่ขายพระมาหนูก็เพิ่งเห็นเนี่ยนะคะ ไม่เคยเจอนะ นี่ สวยนะคะสำหรับรายการอาแปะนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นนะคะ ผงสุพรรณหน้าแก่นะคะ ผงสุพรรณหน้าแก่ รายการนี้ยกซุ้มนะคะ ไม่ได้เป็นเงินนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะ ราคาเบาๆนะคะ อันนี้นะ เดี๋ยวหนูคิดราคาหลักร้อยนะ ใครสนใจนี่ด้านหลังนะคะ มีรอยนิ้วมือด้วยนะคะ จะคิดราคาหลักร้อยนะคะรายการนี้นะถัดมานะคะเป็นพระนะคะนี่ พุทธะหลวงปู่เผือกนะคะน้องเอาหลักร้อยนะคะพี่ บางทีจำราคาไม่ได้นะบอกลูกค้าไปหลักร้อยนะไปดูทุนมานะ 2,000 อะไรเงี้ยก็มีนะพี่นะจริงๆ เราบอกลูกค้าไปแล้ว รายการถัดมานะคะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะหลวงพ่อกล้วยนะคะมีรอยจานนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะอัปปาก้าหลวงพ่อกล้วยนะวัดโคสิตารามนะคะ นี่ห่วงนะคะก็จะมีคาปิ้นนะคะแล้วก็ หนุมานนะคะ หลังหนุมาน รายการถัดมาเป็นเขี้ยวเสือนะคะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ นี่ มียันนะคะ อักขระนะคะ โอ้ มีกระเช้ามาด้วยนะจ๊ะรายการนี้นะสวยดีนะคะพี่นะสวยนะ เอาจริงพระเลี่ยมทองที่ได้มานะคะไม่รู้หนูจะไล่ทันหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะมันไม่ค่อยสบายด้วยนะคะหลวงปู่ไข่นะคะรายการนี้เป็นทองไมคอนนะคะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะจ๊ะ ยกซุ้มนะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะสวยงามชัดเจนนะ โอ้โห รายการถัดมานะคะเป็นเสด็จพ่อร.5นะคะรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะเสด็จประพาสยุโรปนะคะเสด็จกลับ จากยุโรปนะคะพี่นะเสด็จกลับจากยุโรป มีเหรียญเนื้อเงินเหรียญหนึ่งนะสวยมากนะคะบอกเลยว่าสวยมากลูกค้าปิดไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ นี่หน้าพระคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะรายการถัดมานะคะเป็นตะโพนนะคะเจ้าของบอกเหมือนกันนะคะหนูต้องขอประทานอภัยนะที่หนูจำชื่อไม่ได้นะคะส่วนกรอบนะคะเป็นกรอบเงินแท้นะคะตะโพนนะ นี่ สวยงามนะคะ สำหรับรายการนี้เป็นเครื่องรางนะคะพี่นะยกซุ้มนะเรียบร้อยแล้วนะคะ ถักเชือกมาด้วยนะคะถักเชือกจุ่มรักนะ รายการถัดมานะคะเป็นพระโสธรนะคะโสธร เป็นทองไมคอนนะคะต้องแจ้งก่อนนะโสธรราคาแบบเบาๆนะคะพันนิดๆนะคะพันนิดๆพันต้นๆนะต้องบอกพันต้นๆนะคะ เพราะว่าหนูจำราคาทุนไม่ได้นะแต่ว่าหนูจะขายแค่พันต้นๆนะคะ กำหนดราคาไว้แล้วนะคะพันต้นๆนะคะนี่เป็นทองไมคอนนะรายการนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ไม่ใช่เงินนะอันนี้หนูขายหลักพันเหมือนกันนะคะหลักพันนะไม่ถึง 2,000 นะคะพี่นะ จำราคาไม่ได้ต้องขอประทานอภัยนะไม่ใช่เงินนะคะรายการนี้นะใครสนใจก็ทักมานะคะพี่นะหรือโทรเข้ามานะคะนี่โสธรนะ ยกซุ้มนะคะเลี่ยมยกซุ้มนะหน้าปลาสวยๆแบบนี้เลยมาแถวสุดท้ายแล้วนะคะปิดตาข้าวต้มมัดนะคะพระปิดตาข้าวต้มมัด อันนี้เอา 1,200 นะคะด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ ต้องบอกว่าโหอันนี้แท้ดูง่ายมากนะคะ จริงๆนี่ดูรอยจานนะคะ หนูเอาเพียงแค่ 1,200 นะคะสำหรับรายการนี้นะนี่ด้านบนมีรอยจานด้วยนะคะ ปิดตาข้าวต้มมัดโอ้โหด้านล่างก็มีรอยจานนะคะพี่นะนี่ทั่วองค์เลย บอกไปแล้วนะบอกราคาไปแล้วนะ 1,200 ขายถูกมากนะคะรายการนี้ รายการถัดมานะคะเป็นปิดตาหลวงปู่นาคนะคะ นี่มีรอยจานเช่นเดียวกันนะคะเอาเท่ากันก็ได้นะคะพี่นะ คิดราคาเบาๆเลยนะนี่มีรอยจานนะเอาเพียงแค่ 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาทนะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะไม่ใช่เหรียญนะคะพี่นะ พระผงของขวัญปากน้ำนะคะยกซุ้มนะเลี่ยมกรอบเงินนะ คือ โอ้โหเอาเป็นว่าเลี่ยม2ชั้นนะนี่อันนี้กรอบเงินข้างใน1รอบนะคะแล้วก็กรอบนอกอีก1อันนะ โอ้ ราคาก็ ต้องไปอีกระดับหนึ่งนะคะอย่างที่น้องแจ้งนะคะพี่นะบางทีไม่เลี่ยมเลยนะเราก็แล้วแต่หน้างานที่เราได้มาด้วยนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะเป็นพระโสธรนะคะกรมตำรวจนะ รายการนี้ไม่ใช่เงินนะคะต้องแจ้งก่อนนะไม่ใช่เงินนะคะเป็นเหรียญนะคะปี 2543 นะคะปี 43 นะ โสธรกรมตำรวจรายการนี้นะคะราคาเบาๆนะคะพี่นะใครสนใจนะคะโทรมาหาน้องยุ้ยนะวันนี้หนูขอประทานอภัยนะเนื่องจากว่าหนูต้องแจ้งจริงว่าหนูไม่สบายนะคะ หนูไม่สบายนะเสียงก็อาจจะแบบนะเหนื่อยๆนะ นี่นะคะรายการนี้นะคะ เหรียญเนื้อเงินลงยานะคะหลวงปู่ทิมนะคะโอ้โห กรอบด้านข้างดูดิเส้นขอบตัด บอกเลยว่าบางทีนะเราเจอแบบลงยาหรือเนื้อเหรียญสีดำนะโอ้โหอันนี้คือผิวโคตรวิ้งเลยพี่ นี่นะเสมา8รอบนะคะผิวโคตรวิ้งนะบอกเลย โอ้โหผิวสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ พรุ่งนี้นะหวังว่าพรุ่งนี้วันศุกร์นะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะได้มาไลฟ์ช่วงบ่ายหรือเปล่านะ รายการสุดท้ายแล้วนะคะเป็นมีดนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะ อันนี้ลายเสมานะคะพี่นะ นี่ กรอบนะคะเป็นเงินนะส่วนฝัก ตรงนี้ตรงแหนนะคะก็เป็นเงินนะคะพี่นะเป็นเงินนะ โอ้โหเลี่ยมกรอบเงินมาแล้วเรียบร้อยเป็นอย่างดีนะคะ ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะให้ชมช่องทางการติดต่อนะช่องยุ้ยพระบ้านนะคะแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ย 0954678770 เบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ใช้เบอร์เดียวกันสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะพี่ๆค่ะใครอย่างที่น้องแจ้งนะคะปิดพระไว้ไม่ต้องกลัวนะคะวันนี้จัดส่งให้พี่ๆทุกรายการนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะจะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆราคาเบาๆสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ